ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมนะครับ รวบรวมไว้นะครับเป็นช่วงที่ผมนะไปตกชะโดแล้วก็
แม่
นะครับมีคลิปเก็บไว้นะครับเป็นช่วงที่
ไม่โดนได้ไงวะ ไซส์โลกว่าครับ
ต้องบอกว่าเป็นช็อตกัด
กัดไม่ได้ต้องใช้เหยื่อเล็กอย่างเงี้ย
ปลาชะโดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูในแต่ละช็อตกันนะครับของ
กัดปลาเหยื่อครับ ต้องใช้เหยื่อเล็ก
เมื่อปีที่แล้วนะครับว่าผม
ตีครับ
โดนไปกี่ช็อตโดนไปกี่ตัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
อมเหยื่อ โอ้ใหญ่ นี่ไง ตีเข้าไปมันอมเหยื่อครับ โอ้ ผมก็นึกว่าติดกิ่งไม้อมเหยื่อเลย นี่ โลกว่าครับ ก่อนนะ
นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณนี้ครับโลครึ่งนะครับ นี่เปื้อนฝุ่นไปหน่อยนะครับมันดิ้นอยู่แถวนี้นี่เลย ติดก็มันติดอยู่ส่วนปากที่เป็นปากด้านในนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ใช้ได้เลยโอเค ตัวนี้เดี๋ยว เก็บปลากันก่อนครับน่าจะผมเดาๆนะน่าจะประมาณโลครึ่งได้ ตอนแรกผมไล่เหยื่อใหญ่ไปนะครับมันกัดแต่ปลายหางเหยื่อนะครับไม่ค่อยโดนผมเลยเปลี่ยนมาไล่เหยื่อเล็กนะครับนี่ครับ ตีเข้าไปปุ๊บไอตัวเนี้ยคือตีเข้าไปปุ๊บมันอมเหยื่อครับมันผมตอนแรกนี่ว่าติดกิ่งไม้ข้างในก็เลยสะบัดสะบัดเอ้ย แล้วปลามันวิ่งไม่ยอมคายครับก็เลยวัดสวนเลยนะครับโดนเต็มๆครับไซส์สวยโอเคตัวนี้เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับไปเดี๋ยวตีกันต่อครับ
โอ้ย ใส่4ใส่5ตัวเนี้ย โอ้ย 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 โคตรใหญ่อะ นี่ โอ้โห โอ้ เบ็ด3 โอเองนะเนี่ย ดูไซส์ครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายแบบเต็มตัวให้ดูนะ
ใหญ่เลยครับ กัดเป็นเบ็ด3 โอนะครับ กัดเหยื่อเล็กนะครับตัวนี้ เต็มๆเลย โอ้นึกว่าจะไม่ได้แล้วตอนแรกมันแทงเข้าข้างล่างนะครับนึกว่าจะไม่ได้แล้ว นี่เต็มๆเลยครับเบ็ด3 โอนะนี่เบ็ดเล็กนะ เกือบไปแล้วครับนี่ครับ กับคันนี้ครับ Active Violet นะครับ66 Street Limited ครับ เรียบร้อย ใหญ่เลย สุดยอดครับนี่ครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับ ขอบคุณครับ
ทำไมเมื่อกี้น้ำนูนน่ะ ไอ้ป๊อกปะวะ ไม่ป๊อกว่ะ โอ้ยไซส์5ไซส์3ไซส์3ไซส์นี้ ไซส์3กว่า3กว่า4ไซส์นี้ ไซส์3ก็กว่า
นี่ โห ยังใหญ่อะไป นี่ สี่แน่ๆ โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ เขียวมาเลยดู นี่แล้วเข้าตรงนี้ด้วยนะ ดูเข้าแบบ ไม่หลุดอะเข้าอย่างเงี้ย ใหญ่เลยครับนี่ ไซส์สี่แน่ๆยังไงก็สี่ นี่ครับกับชุดนี้นะครับ เฟนวีกนะครับ87นะครับ Black Hawk นะครับประกบกับ Street Limited สาย PE 1 YGK นะ นี่ ของแท้เลย ใหญ่จริง โคตรสะใจอ่ะ <laughs> แล้วติดตรงนี้ด้วยไม่หลุดนะเมื่อกี้มันพามุดตรงหญ้านี่ นี่พามุดตรงแนวหญ้านี่โหเกือบหลุด ได้ตรงนี้ครับลุง
เอ๊ะ
สามขึ้นอ่ะ
โอเค อ่ะ ครับเดี๋ยว กดปลากันก่อนครับไป
ตัวผู้ตัวเมียวะ
เดี๋ยวตีกันต่อผมไม่รู้เหมือนกันแต่ดูแล้วน่าจะตัวผู้ยาวอย่างนี้
เออ
ตัวผู้แน่นอนยาวอย่างนี้ โอเคไป เดี๋ยวตีกันต่อครับ รอดแล้ววันนี้โดนไปหลายทีเลยได้เพิ่งได้ เรียบร้อยครับ
แจ๋วเลยอะ
ไปเลย นี่ติดตรงนี้
เบ็ดเล็กน่าอยู่ไม่น่าอยู่เนาะอยู่เว้ย
<laughs> อยู่ครับอยู่ของผมเหนียว YGK ครับของผม เบ็ดตัวติดมือ 5O นี่
เออ
โอ้ง้างเลย
เออ
ดูดิ เบ็ด 5O ยังง้างอ่ะ <laughs> ดีได้มาก่อน <laughs> นี่ครับไปตีต่อครับ ไงอาจารย์ใบ เป็นไงเป็นไง เป็นไงอาจารย์ โอ้ย โดนเลยนี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยโหลครึ่ง โดนอีกแล้วโหลครึ่งตัวนี้ได้แน่นอน วิ่งมาฉวยปั๊บ เข้ากับพุงแก้มด้วยนี่ เต็มๆเลยครับเข้ากับพุงแก้มครับอย่างนี้ไม่หลุดครับนี่ครับ นี่ กระพุ้งแก้มเต็มๆนี่ เข้ากระพุ้งแก้มอย่างนี้ครับ ไม่หลุดแน่นอนครับ เดี๋ยวค่อยๆยกก่อนนะ ลุงได้อีกแล้วตัวใหญ่ด้วย ครับมาอีกตัวแล้วครับนี่เลย ตัวนี้มีโลครึ่งได้แน่ๆใหญ่อยู่นะผมว่ามันเกินโลครึ่งนะ ใหญ่ใหญ่แบบใหญ่จริงลุง ครับ ไซส์อ้วนเลยครับตัวนี้ นี่ ใช้เบ็ดเป็นเบ็ด 3O นะครับ ติดขอบปากครับไม่หลุดแน่นอนครับนี่ เต็มๆเลยครับ ชะโด นะครับไซส์สวยบ้านแพ้วนะครับโอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวกดปลาก่อนครับเดี๋ยวตีกันต่อครับไป โดน ไซส์ดีด้วย โอ้โห ไซส์ดีเดี๋ยวใบ โอ้โห 2 โลได้
ปลาตัดหน้าจันใบ <laughs> มันใบตีอยู่ผมเห็นมันตามหอยใบมาเห็นมันตามหอยใบมาไง แล้วนี้มันกัดไม่โดนนี่ผมเลยซัดไปโดนนะผม นี่ ไซส์2 โลได้เนี่ย โล 7โล 8อาจจะได้อยู่ครับ ไซส์ดีเลยครับนี่ ไซส์สวย นี่ครับ โอเคเลยไซส์นี้นะครับ2 โลได้นะ2นะดูนะ2ได้นะใบนะ นี่ โอ้ ไซส์ดีเลยครับ ลายเขียวปึ๊ดเลยนี่ผมใช้เบ็ด 3O นะครับ กับเหยื่อหนอนยางตัวเล็กนะ ว่าปลามันระแวงครับใช้เหยื่อใหญ่แล้วปลาระแวงก็เลยใช้เหยื่อเล็กตี เนี่ยเรียบร้อย ไซส์ดีก็ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บกลับไป ทำกับข้าวกันนะครับเนี่ยเย็นนี้มีของอร่อยกินกันแล้ว โอเค ไซส์ดีเลยไปเดี๋ยวตีต่อครับเนี่ย ยอด
ไซส์ดีว่ะ ไซส์ดีด้วย โอ้ไซส์2ไซส์2ครับ โอ้ โหไซส์2ครับ เฮ้อ โอ้2แน่ๆตัวเนี้ยยังไงก็2ตันเลยครับ ก่อนนะ นี่ครับ โอ้ ใหญ่เลยครับ นี่ ตันเลยครับ เขียวด้วยนี่2แน่นอนตัวนี้ แล้วดูเบ็ดเข้าครับ เข้าหัวตรงนี้ด้วยโห อุ๊ โอ้ทะลุเลยอ่ะอย่างนี้ไม่หลุดอ่ะ ผมปลดปลาก่อนกึ๊กเรียบร้อยนี่ เบ็ดผมใช้ 3O นะตั้งใจมาตีหนอนยางตัวเล็กๆนะครับ กะแบบมาหาไซส์ประมาณโลกว่า2 โลเนี่ยกัดหนอนเล็กดีพวกนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาปลาไปเก็บข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราตีกันต่อนะครับไป อุ้ยโดนอีกตัวแล้วอุ้ยอุ้ย อันนี้ตัวไม่ได้ใหญ่มาก ไซส์5 ขีด อู้ นี่ ไซส์ประมาณ4 ขีดนะ ได้อยู่แหละ 3-4 ขีดนะผมเดาๆนี่ กัดเหยื่อเล็กเอากระแทกคันกูอีกโอ้ย นี่เล็กไปผมว่าผมปล่อยเพราะว่าจะได้มีไว้ตกในวันข้างหน้านะ ตัวนี้ปล่อยครับไป เล็กไปจะได้มีตกนะ ไป โดนนี่โดนแล้วนี่ไซส์ดีด้วย เป็นไง ไซส์ดีด้วย นี่ เป็นไง กัดหนอนเล็กนะผม skipping เข้าไป ใช้ได้เลยที่เอาชุด Steez มากับ Exceller มานะครับ max 14 ปอนด์นะ เอาไว้มาดีดเหยื่อเล็กๆนี่ ใช้ได้เลยนี่หนอนเล็กนี่ผมใช้เป็นเบ็ด3 โอนะอุ้ย นี่เลยเต็มๆเลยใช้เหยื่อหนอนเล็ก skipping นะครับ ตีเหยื่อใหญ่ไม่กินนะ ข้างทางบ้านแพ้วต้องเหยื่อเล็กๆ skip เนียนๆครับนี่โดนเลย ไปตัวนี้เดี๋ยวเก็บนะครับไปเดี๋ยวเอาไว้ที่รถไป โดน ไซส์ดีด้วยใบ โอ้ สองตัวติดเลยปะ ช่างมันไม่เป็นไร สองตัวติดเลย สองตัวติดเลยนะ เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมตีกบยางไปก่อนแล้วมันมีอาการแต่มันไม่กัด ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหนอนตัวเล็กๆกัดเลยนะครับนี่ ไซส์โหไซส์แบบ ตัวนี้ต้องมี7 ขีด 8 ขีดแน่นอน นี่ ดูไซส์ครับ 7-8 ขีดแน่นอน อ้วนเลยนะ อ้วนเลยนะ ดูดิ ไซส์ใหญ่เลยอ่ะนี่ คัน max 14 ปอนด์ครับโหเยอะมันเลยสำหรับไซส์นี้นะครับ ปลามันยังเป็นปลาไซส์ไม่ใหญ่ผมเลยไม่ใช้คันแข็งมากนะใช้แค่ max 14 ปอนด์พอนี่ Daiwa Exceller ประกบกับ Steez Limited นะครับนี่สวยๆเลยเนี่ย ไซส์ดีเลยนะครับ สุดยอด อ่ะ ผมเปลี่ยนเหยื่อเล็กลงแล้วนะเดี๋ยวลองดูนะ โดนเลยเห็นไหมกัดเหยื่อเล็กครับกัดเหยื่อเล็กครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดำ นี่ กัดเหยื่อเล็ก โถ่เอ้ย ก็ย้ำอยู่ตั้งนาน กัดเหยื่อเล็กครับ
นี่ ผมก็ตีย้ำอยู่ตั้งนานนะ สุดท้ายกัดเหยื่อเล็ก นี่ครับดูไซส์ครับ กัดเป็นเหยื่อเล็กนะครับ นี่เลย เต็มขอบปากเลยครับนี่ ไซส์ประมาณโลนึงนะครับ กัดเป็นหนอนเล็กครับนี่ครับ เบ็ด 3O เรียบร้อยครับนี่ ไซส์พอใช้ได้เลย โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเก็บปลานะครับป่ะเดี๋ยวตีกันต่อครับ
โอ้โหใหญ่ โลกว่าอีกแล้ว ไม้เดียวเลย นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ชะโดกัดดุชิบหาย ไซโลอีกแล้ว โอ้ติดมินด้วย เอาขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้โลกว่า
ไซส์สวยเลยครับ ก็ตอนนี้กัดเป็นหนอนเล็กนะ ผมเอาเหยื่อใหญ่ไล่ตีแล้วมันไม่กัดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อเล็กนะครับ โดนเลยนะครับ แล้วกินระแวงด้วยนะครับ นี่กินติดมุมปากบนนิดเดียวนะครับ กัดระแวงด้วย สวยๆเลยนะครับ นี่ผมใช้หนอนเล็กตี ครับแล้วก็วันนี้นะครับ ผมพกนะครับ เป็นคัน Acute Violet มานะครับนี่ครับเพียวรัวประกบกับ Street Limited นะครับนี่เต็มๆไซส์สวยเลยนี่ หน้าตัวนี้น่าจะประมาณ ผมเดาๆว่ามันโลครึ่งน่าจะได้ครับ นี่ ติดอย่างนี้ด้วย ตอนแรกคิดว่าจะหลุดนะ แต่นี่เป็นจุดที่เหนียวด้วยครับโอเค กดปลาก่อนครับ เดี๋ยวตีกันต่อครับไป